เต้นเต้นตอนนี้เที่ยง 33 นาทีนะครับ เรามาดูอาหารหลักของเรานะครับ อย่างแรก ทุเรียนชะนีนะครับ เหลือจากเมื่อคืนนี้นะครับ1 พูนะครับ อันนี้เป็นลิ้นจี่แห่งความหลังนะครับ โกรธแค้นมันมากนะครับ โลละ 80 บาทนะครับ ซึ่งเมื่อวันก่อนซื้อ 35 บาท มาเปลี่ยนร้านซื้อปุ๊บโลละ 80 บาทนะครับ พวงนี้กินไป 4 ลูกนะครับ 80 บาท แพงมาก แพงเวอร์ นะครับ แล้วก็อาหารคาวจานหลักของผมก็คือ มังคุด 5 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งกินมังคุดกันนะครับ วันนี้เราจะเน้นแต่อาหารคาวนะครับ เราจะไม่กินอาหารหวานนะครับ เราจะกินอาหารคาวล้วนๆนะครับ วิธีแกะมังคุดก็วิธีกดลงไปตรงกลางนี้นะครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็ทำการบีบมันออก นี่ นี่ นี่นะครับ ใครนึกอะไรไม่ออกนะครับ เข้าครัวเลยนะครับ หาผลไม้อย่างผมกินนี่ นี่นะครับ น่ากินไหมล่ะ แต่เราต้องกินออเดิร์ฟอันนี้ให้หมดก่อนนะครับ ข้าวเหนียวเอ้ย ทุเรียนชะนีนะครับ ถึงแม้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อวานมันหาไม่ได้นะครับ ก็ต้องกินชะนีเข้าไปก่อนนะครับ กินนี่แบบว่าสุดยอดสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับผลไม้ เดี๋ยวจะแกะลิ้นจี่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะแกะลิ้นจี่ให้ดู นี่ สักครู่นะครับ นี่นะครับ มันจะมีรอยของมันอยู่แล้วนะครับ นี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่โลละ80 บาท น่ากินไหมล่ะ เม็ดเบ้อเร่อเลย น่าโมโหแท้ นี่นะครับ วิธีการแกะมังคุดนะครับ กดลงไปตรงกลางนี้ นี่นะครับ งานยั่วเบาๆของผมนะครับ แล้วก็ ทุเรียน อาหารหลักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ยังไงยั่วกันไว้เท่านี้นะครับ ยังไง มีโอกาสอย่าลืมกินผลไม้กันนะครับ หน้านี้ผลไม้ถูก บ๊ายบาย